นับเป็นโอกาสอันดีที่คุณครูทุกท่านจะได้ประชุมเชิงปฏิบัติการในหัวข้อวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านรองผู้อำนวยการบุษบานาคพุทธขึ้นกล่าวเปิดรายงานและรับฟังคำกล่าวรายงานตามวัตถุประสงค์ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเรียนเชิญประธานโครงการการจัดการอบรมคุณครูวัชราภรณ์อมรศักดิ์ขึ้นกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการบุษบานาคพุทธดิฉันในนามของคณะผู้จัดการอบรมวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการบุษบานาคพุทธเป็นอย่างยิ่งที่เล็งเห็นคุณประโยชน์ของงานวิจัยเพื่อนำมาประยุกต์ใช้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนและดำเนินงานกิจการหมวดฝ่ายสายงานต่างๆภายในโรงเรียนโดยสนับสนุนให้เกิดการจัดอบรมและให้เกียรติเป็นประธานในการอบรมในครั้งนี้การวิจัยเป็นกระบวนการที่มีแบบแผนสำหรับแสวงหาพัฒนาองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ทั้งในการรวบรวมข้อมูลเพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือการสร้างองค์ความรู้หรือทฤษฎีใหม่การค้นหาสาเหตุของปัญหาแนวทางในการแก้ปัญหาและแนวทางในการพัฒนาองค์กรตามเป้าประสงค์อีกทั้งการเขียนและรวบรวมรายงานการวิจัยยังเป็นการบริหารจัดการองค์ความรู้ในองค์กรทำให้องค์กรสามารถพัฒนาต่อยอดความรู้ทำให้การทำงานภายในองค์กรมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นโดยในการจัดอบรมในครั้งนี้ได้แบ่งออกเป็นสองส่วนดังนี้คือวันที่ ยี่สิบ มกราคมหัวข้อคือการวิจัยในชั้นเรียนและวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมหัวข้อการวิจัยผลการปฏิบัติการสำหรับงานหมวดฝ่ายและการเขียนรายงานผลการดำเนินงานโครงการต่างๆวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้อบรมมีความเข้าใจแนวทางในการวิจัยและนำไปใช้ในการดำเนินงานวิจัยพัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียนต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการอบรมวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทุกท่าน ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในการอบรมปฏิบัติการวิจัยเพื่อการพัฒนา คุณภาพการจัดการเรียนการสอน จากคำกล่าวรายงานจะเห็นว่างานวิจัยนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการพัฒนาและการบริหารจัดการ องค์ความรู้ภายในองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรทางด้านการศึกษา อย่างโรงเรียนของเรา การวิจัยถือเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอน ซึ่งจะทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล งานวิจัยที่ดีนั้น จะตอบโจทย์ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้โดยไม่จำกัดแค่ในชั้นเรียนเท่านั้น ทั้งในระดับกลุ่มสาระ ระดับหน่วยงาน ตลอดไปจนถึงการบริหารระดับสูง การวิจัยนั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการให้ข้อมูลที่แน่ชัด การแก้ปัญหา การพัฒนาองค์กรหรือหน่วยงานให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ ดังนั้น ดิฉันหวังว่าการอบรมวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งนี้ จะทำให้คุณครูและบุคลากรของโรงเรียนของเรา จะได้รับความรู้ความเข้าใจ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการทำงาน เพื่อพัฒนาโรงเรียนของเรา ให้มีประสิทธิภาพ และก็มีเป็นชื่อเสียงตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการอบรมวิจัยเพื่อการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ณ บัดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการเป็นอย่างสูงค่ะ ในการอบรมในครั้งนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณครูวัชราภรณ์อมรศักดิ์นะคะท่านจบการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาชีววิทยามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาตรีนิเทศศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขสุโขทัยธรรมาธิราชปบัณฑิตสาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ปริญญาโทวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ประยุกต์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร นอกจากนี้ท่านยังได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร หัวข้อปัจจัยที่ส่งผลต่อพฤติกรรมใฝ่รู้ใฝ่เรียนวิทยาศาสตร์ในนักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตสอง ตีพิมพ์ลงวารสารวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณครูทุกท่านรับฟังคำบรรยายจากคุณครูวัชราภรณ์อมรศักดิ์ได้เลยค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ฮัลโหล ก็กลับสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็ให้เกียรตินะคะในการที่เข้ามารับฟังการอบรมในวันนี้นะคะหัวข้อในการอบรมในวันนี้นะคะอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือวันนี้จะอบรมเกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียนนะคะการอบรมของเราที่จัดจะจัดขึ้นสองวันสองครั้งคือพุธนี้แล้วก็พุธหน้าพุธนี้ก็คือจะจะเน้นเกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียนแล้วก็พุธหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำวิจัยสำหรับการทำเล่มห้าบทในการประเมินโครงการหรืองานต่างๆนะคะซึ่งคุณครูทุกท่านก็คงจะ มีประสบการณ์ในการที่เคยทำกันนะคะแฟ้มเอกสารที่แจกให้นะคะเอกสารที่แจกให้แต่ละท่านนะคะจะมีส่วนแรกก็คือจะเป็นส่วนของกำหนดการในการอบรมนะคะแล้วก็เป็นสไลด์ของชุดที่สองก็จะเป็นสไลด์ของของของตัวดิฉันนะคะนะคะที่เกี่ยวกับอบรมนี้นะคะอาจจะมีบางส่วนบางหน้าที่มีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะก็คือแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็ แล้วก็เป็นเค้าโครงของการทำแบบฟอร์มวิจัยนะคะนะเป็นเค้าโครงที่ทำแบบวิจัยหน้าเดียวแล้วก็วิจัยห้าบทนะคะอยู่ในอยู่ในเล่มนั้น เอามาตั้งเป็นทฤษฎีเช่นเด็กมีปัญหา เด็กมีปัญหานี้อยากรู้ว่าเด็กมันมีปัญหาเพราะอะไรมันเกิดขึ้นเพราะอะไรสาเหตุมันคืออะไรพื้นฐานมันมาจากไหนนะคะนี่คือเป็นการหาทฤษฎีวิจัยเพื่อประยุกต์ก็คือเอาผลวิจัยเนี้ยไปใช้ นะคะเช่นวิจัยเพื่อ สร้างแบบเรียนขึ้นมาใหม่สร้างวิธีการสอนใหม่ๆสร้างวิธีปรับพฤติกรรมนักเรียนอะไรอย่างนี้เอาไปประยุกต์ใช้นะคะและวิจัยเชิงปฏิบัติการวิจัยเชิงปฏิบัติการหมายถึงเป็นลักษณะประยุกต์ในลักษณะที่ มุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะเรื่องเป็นเคส by เคสหรือกรณีศึกษาไปนะคะเป็นลักษณะเฉพาะเด็กเฉพาะกลุ่มหรือมีเคสที่เป็นลักษณะเฉพาะเวลาเราทำงานไปเราเจอปัญหาเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็ทำวิจัยเฉพาะเรื่องขึ้นมาอันนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของวิจัยเชิงปฏิบัตินะคะถ้าหากว่าแบ่งตามลักษณะข้อมูลแน่นอนว่ามีสองอันหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยอยู่ก็คือวิจัยเชิงปริมาณกับวิจัยเชิงคุณภาพถ้าเป็นวิจัยเชิงปริมาณก็คือใช้ข้อมูลทางคณิตศาสตร์เป็นหลัก เด็กทำคะแนนได้เท่านี้ ผลเป็นเท่านี้เปรียบเทียบมีนัยยะสำคัญทางสถิติมีข้อมูลเป็นคณิตศาสตร์วัดเป็นตัวเลขเห็นเห็นชัดๆนะคะถ้าเป็นเชิงคุณภาพเชิงคุณภาพจะใช้ข้อมูลในเชิงลักษณะ จะไม่ใช่ข้อมูลทางสถิตินะคะบรรยายส่วนใหญ่จะใช้ลักษณะสัมภาษณ์เด็กส่วนใหญ่จะมีลักษณะแบบนี้เด็กส่วนใหญ่มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแบบนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะจะเป็นลักษณะของการเชิงบรรยายและเอาทฤษฎีมาจับเด็กพวกนี้เด็กส่วนใหญ่นักเรียนของเรามีพฤติกรรมแบบนี้ตรงกับทฤษฎีนี้มีลักษณะแบบนี้หลักการแบบนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นจะใช้ในลักษณะของการบรรยายจะไม่ได้ใช้สถิตินะคะ อีกอันหนึ่งคือถ้าหากว่าแบ่งตามลักษณะการศึกษา จะแบ่งออกเป็นหนึ่งวิจัยเชิงสำรวจนะคะ ก็คือหาข้อเท็จจริงสำรวจนะคะ น่าจะพบบ่อยตามโพลต่างๆสำรวจโพลต่างๆ ความนิยมอะไรก็แล้วแต่หาข้อมูลเป็นการเก็บข้อมูลโดยภาพรวมทั่วๆไปเป็นการสำรวจ ศึกษาย้อนหลังสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เป็นพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกการศึกษาหาความสัมพันธ์ อย่างที่อย่างปัจจัยความสัมพันธ์ปัจจัยสาเหตุของเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมเด็กถึงโดดเรียนทำไมเด็กถึงมาสายสาเหตุ ปัจจัยที่ทำให้เด็กเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ย้อนหลังหาสาเหตุนะคะ ปัจจัยการวิจัยเชิงทดลอง เชิงทดลองก็คือสร้างเครื่องมือหรือวิธีการหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามา treat กับเด็ก อันนี้ก็คือจะเป็น advance ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็คืออย่างถ้าเป็นเชิงสำรวจกับย้อนหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการหาข้อมูล แต่ถ้าเป็นทดลองคือหมายความว่าหมายความว่าคุณครูเริ่มสร้างนวัตกรรมแล้ว มีการสอนมีหลักสูตรหรือการสร้างสื่ออะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วก็เอามา treat เอามาทดลองกับเด็ก และอยากรู้ว่าสื่อหรือนวัตกรรมที่เราสร้างเนี่ยมันดีหรือไม่ดีหรือมันใช้ได้ผลมากขึ้นจริงหรือเปล่าแค่ไหน อันนี้คือเป็นการวิจัยเชิงทดลองนะคะ แนวทางในการวิจัยในชั้นเรียน ปกติวิธีการวิจัยชั้นเรียนนะคะคร่าวๆมีสี่ขั้นตอนหนึ่งวิเคราะห์กำหนดปัญหา อย่างที่ที่ดิฉันที่กล่าวไปตอนแรกเวลาเราเจอปัญหาบางทีเรามานั่งบ่นกันโอ๊ยวันนี้สอนห้องนี้นะเด็กเป็นแบบนี้แย่มากเลยโอ๊ยห้องนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่อ่านหนังสือไม่ออกเลยเด็กมีปัญหานู่นนี่นั้นเวลาเรียนไม่ทันสอนไม่ทันเรามาวิเคราะห์ก่อนว่าปัญหาของเราคืออะไร แล้วเลือกกำหนดปัญหาก่อนว่ากำปัญหาของเราเราจะเอาปัญหาอะไรนะคะสองคือวางแผนแก้ไขปัญหา เราลองไปดูซิว่าปัญหานี้มีใครเขาเคยเจอแบบเราบ้างลองไปหาศึกษาข้อมูลค้นคว้าถามคุณครูคนอื่นๆหางานวิจัยย้อนหลังมีใครเขาเคยเจอปัญหาแบบนี้บ้างแล้วเขาแก้ปัญหายังไงนะคะแล้วเราก็มาวางแผนว่าเอ้ยวิธีไหน มันน่าจะเหมาะกับเรามากที่สุดนะคะอันที่สามคือดำเนินการแก้ปัญหา พอเราเลือกวิธีได้แล้วเราดูแล้วว่าเฮ้ยวิธีนี้น่าจะโอเคใช้วิธีนี้แหละพอทำวิธีนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทดลองทำทดลองทำเสร็จปุ๊บข้อที่สี่คือสรุปผลในการแก้ปัญหาทำแล้วมาวัดผลว่าไอ้ที่ทำไปอ่ะ มันใช้ได้ผลจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่ได้ผลปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้าวิจัยใหม่ทำใหม่อีกครั้งหนึ่งหาวิธีที่ดีที่สุดเอาอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าไอ้วิธีนี้มันไม่ได้ผลหรือถ้าได้ผลก็ดีคุณครูก็จะได้วิธีการที่เราใช้ในการจัดการปัญหานี้นะคะก็จะได้วิธีการในการแก้ปัญหานะคะ อ่าทีนี้มาเข้าเรื่องของเราวิธีการเขียนโครงการโครงงานวิจัยนะคะการเขียนโครงงานวิจัยเรื่องแรกเลยสิ่งที่ต้องเขียนคือหนึ่งชื่อเรื่อง เวลาตั้งชื่อเรื่องวิจัยนะคะสิ่งสำคัญในชื่อเรื่องของงานวิจัยของอาจารย์นะคะควรจะมีสามส่วนประกอบคือหนึ่งสิ่งที่ศึกษา ศึกษาอะไรศึกษาพฤติกรรมเด็กโดดเรียนศึกษาผลสัมฤทธิ์ต่ำศึกษาปัญหาเด็กอ่านไม่ออกศึกษาปัญหาเด็กโดดเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะสองคือกลุ่มที่ทำการศึกษากลุ่มประชากรศึกษากับใครเด็กมสองเด็กมต้นเด็กห้องสองทับสามเด็กชุมนุมดนตรีไทยเด็กชุมนุมศิลปะศึกษากับใครอันที่สามวิธีการที่ใช้ในการศึกษา ระบุ วิธีการหรือวัตถุประสงค์ที่ใช้ในการศึกษา สรุปง่ายๆคือว่าศึกษาอะไรกับใครอย่างไร สามอย่างนี้ควรจะอยู่ในชื่อ ถ้าชื่องานวิจัยที่ดีควรจะมีสามอย่างนี้อยู่ในชื่อ เวลาคนอ่านชื่องานวิจัยของเราแล้วอย่างน้อยเขาก็จะรู้ว่าเราทำอะไร ทำกับใคร ทำอย่างไร แล้วเราดูเรื่องอะไรนะคะ
ท่านนะนะคะว่า อันเนี้ย เราอาจจะเคยทำมาแล้วแต่ว่า เป็นการเติมเต็มในส่วนที่ เราคิดว่าที่เราทำนั้นอาจจะ ยังไม่สมบูรณ์เราก็มาเติมแต่พอฟังน้องเขาพูดเนี่ยแต่ข้างหน้าขอให้ช้าหน่อยเพราะว่าป้าป้าฟังไม่ค่อยทันเออพูดเร็วไปนิดนึงนะคะแต่ว่าฟังแล้วชัดเจนโอเคเข้าใจทีนี้ ท่านผู้ในการนะฝากให้ดูแลตรงนี้นิดนึงก็คือให้แม่ดูแลตรงวันนี้นะคะแต่อย่าบอกว่าถ้าสมมติคุณครูเนี่ยทำหัวเรื่องหรือทำหัวข้อ แล้วก็มีให้ น้องเปิ้ลใช่ไหม น้องเปิ้ลตรวจเนี่ยน้องเปิ้ลจะโอเคไหมคือคือคือถ้าหาหัวข้อได้แล้วแล้วก็ให้น้องช่วยดูหัวข้อให้ ว่า
อ๋อหมายถึงว่าเหมือนหาหัวข้อมาก่อนแต่ยังไม่ได้ทำอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออ อ่าสมมติคุณครูบอกว่าสมมติครู ลองลองบุตรเป็นครูเนี่ยลองคิดหัวข้อมาข้อหนึ่ง จากหลังจากที่ไปสืบหาปัญหาแล้วคิดมาได้เสร็จปุ๊บเอ๊ะไม่แน่ใจว่าหัวข้อของเราเนี่ยมันจะเข้าท่ามันจะเข้าแก๊ปมันจะโอเคไหมก็เอามาให้น้องเปิ้ลช่วยดูเนี่ย น้องจะโอเคจะดูให้แนะนำให้ไหมคะคำถามอยู่แค่เนี้ยอืม
อ๋อได้ อ๋อได้ค่ะก็ยินดีนะคะถ้าคุณครูท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับงานวิจัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากจะขอแบบให้ช่วยเหลืออะไรก็ก็ยินดีนะคะนะคะได้ค่ะก็ให้คำปรึกษาได้คำแนะนำได้ค่ะ
จะฝากนะคะฝากน้องเปิ้ลกับทีมงานแล้วกันนะคะฝากฝากช่วยเป็น พี่เลี้ยงให้อาจจะเป็นช่วยช่วยดูแลเรื่องหัวข้อช่วยดูแลเรื่องของการแซมปิ้งหาตัวอย่างเรื่องอะไรเงี้ยช่วยแนะนำนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
อืมโอเคขอบคุณมากฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้า
ค่ะ อาทิตย์หน้าจะเป็นเรื่อง
ท่านรองผู้อำนวยการนะครับคณะครูอาจารย์ทุกๆท่านนะครับแล้วก็วิทยากรนะครับอาจารย์วัชราภรณ์นะครับ ครูเราเนี่ยขอให้บรรจุได้นะครับเรื่องของวิทยาฐานะต่างๆนั้น แล้วการทำวิทยาฐานะส่วนหนึ่งก็ต้องทำอะไรวิจัย นะครับต้องทำเรื่องของการวิจัยนะครับฉะนั้นก็ได้น้องใหม่มาดูแลนะครับอาจารย์วัชราภรณ์เดี๋ยวได้อาจารย์สมจิตมาช่วยกระตุ้นอะไรต่างครั้งหน้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทางโรงเรียนเนี่ยจะมีการประกวด นะครับเทอมนี้จะประกวดสื่อและนวัตกรรม เดี๋ยวจะเชิญศึกษานิเทศมาเป็นกรรมการเดี๋ยวจะมีเงินรางวัลให้มีเกียรติบัตรให้ นะครับเทอมหน้านะครับจะประกวดงานวิจัย หรือรายงานอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีเงินรางวัลให้ต่างๆเหล่านี้นะครับก็อยากให้พวกเราเห็นความสำคัญนะครับแล้วอาชีพเราเนี่ยต้องพูดเลยว่าขณะนี้อาชีพครูนี่ ไม่ได้น้อยหน้าใครน้องแล้วก็ขอบคุณคณะวิทยากรทีมงานเรื่องของงานวิจัยนะครับก็ คงอีกครั้งหนึ่งนะครับสัปดาห์หน้านะครับไปแจ้งแจ้งทีนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ